สวัสดีครับ พี่น้องแฟนๆนะครับ พบพ้อกันกับทางช่องทีมงาน_ขอบตาดำครับ ตอนนี้เฮานะครับถึงงานแล้วครับ แต่ไปเข้าห้องน้ำก่อนทำภารกิจส่วนตัวนะครับ มีเรื่องมาบอกครับด่วนครับห้ามพลาดเลยงานนี้พ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋ง งานหยังครับพี่น้องครับ พรุ่งนี้ไปเลี้ยงอาหารกลางวันนะครับ เลี้ยงอาหารกลางวัน งานนี้ครับ ปีที่แล้วก็ไปเด้เนาะครับบอสเนาะ ผมว่าผมจำได้ว่าผมได้เว้าข่าวเรื่องนี้อยู่เด้พี่น้องครับ ปีที่แล้วนะครับ เลี้ยงอาหารกลางวันเดี๋ยวผมอ่านรายละเอียดก่อนนะครับ เลี้ยงอาหารกลางวันใช่ละคือผู้ใดนะครับบอโจแล้วก็บอกครับ ผู้ใดหรือว่าใครนะครับอยากจะไปถ่ายรูปนะครับกับพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งนะครับก็ไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมอ่านไปก่อนเสร็จละเพราะว่าถือว่าเป็นงานที่ได้บุญพร้อมนะครับ นี่นะครับบอโจแล้วก็ได้โพสต์แล้วนะแต่เมื่อวานก่อนแหละเลี้ยงอาหารกลางวันครับ โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดครับ ขอนแก่น อันนี้คือชื่อเลยนะครับ ไม่มีคำว่าจังหวัดนะครับ ชื่อเลยชื่อแบบนี้เลยนะครับ โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดขอนแก่นนะครับ ซื้อนี่เลยครับ พ่อโจน้องอิงครับ วันที่ 7 นะครับ เริ่มตั้งแต่ 10 โมงนะครับ 4 โมงเช้านะครับ 10 โมงเป็นต้นไปนะครับ เพราะว่าเป็นงานเขาเอิ่นว่ายังล่ะ เป็นบุญนั่นแหละครับ อิ่มอกอิ่มใจนะครับเฮ็ดบุญนำเฮ็ดงานไปนำครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สิไหลเลื่อนมันก็เสริมกันไปนะครับผู้ที่ <coughs> เขาเอิ่นว่าร่างกาย หรือว่าความเป็นอยู่ที่อาจจะบ่ได้สุขสบายคือจั่งเฮานะครับ ที่แน่ๆครับ เพิ่นก็อยู่ในโลกของความมืดนะครับ คือจั่งผมนี่แหละครับ เห็นคนที่เพิ่นมองบ่เห็นเนาะผมขอเว้าที่ว่าที่เพิ่นมองบ่เห็นกันแล้วกันนะครับมันก็อดสิรู้ตนบ่ได้คือจั่งเฮาแนมเห็นจั่งซี้นะครับ คือจั่งมองเห็นก็ยังพอรู้ว่าเออนั่นนี่ต้นไม้เป็นจั่งใดโลกเป็นจั่งใดคนเป็นจั่งใดพ่อโจเป็นหนางซี้บ่น้องอิงเป็นหนางซี้บ่ผู้นั้นผู้นี้เป็นหนางซี้โอ้วงสาวน้อยมันซี้แต่ว่า ผู้ที่เพิ่นมองบ่เห็นแหม เนาะเพิ่นก็สิอยู่แต่ในแบบความมืดอะ แล้วเขาเจ้าอยู่ได้จั่งใดนะครับ อันนี้คือ ถ้าถามว่าอันนี้คือความคิด ส่วนบุคคลสำหรับผมเนาะนะครับคนเราก็อาจจะ ลึตนกันต่างๆนานาแบบเอ้ยข่อยลึตนคนเป็นแบบนี้แบบนี้มากกว่าแต่ว่าผมเนี่ย คนตาบอดผมว่า หรือคนที่มองบ่เห็นเนี่ยผมคิดว่า เขาเจ้าคือดำเนินชีวิตอยู่ได้ บ่เห็นอิหยัง ค่ำไปทางใดเช้าไปทางใดก็คือสิแบบ มันคืออิหยังน่ะนะแบบ มันเป็นยังไง สมมุติว่าต้นไม้ เขาเจ้าสิจินตนาการว่าจั่งใดอันนี้บางคนเพิ่นก็เป็นมาแต่กำเนิดแต่ว่าบางคนเพิ่นก็ อาจจะมาเป็นอันนี้แต่ว่าส่วนใหญ่น่ะนะครับ สิเป็นมาแต่กำเนิด นะครับถ้าเป็นในลักษณะแบบที่โรงเรียนนี่ครับ เขาเจ้าสิจินตนาการว่าจั่งใด เพิ่นใช้ชีวิต ให้อยู่รอด จนเติบใหญ่ขึ้นมาได้จั่งใด อันนี้คือนับถือจิตใจเลยผมว่าจิตใจนี่เป็นหนึ่งเลยแล้วก็เป็น สิ่งที่เฮ็ดให้เขามีชีวิตอยู่ได้เท่าซุมื้อนี้ มันคือกันกับ พี่แม็กกี้ กับแฟนเราอะนะครับแม่นบ่ที่มาร้องเพลงอะ พี่น้องก็สิฮู้อยู่ดอกเนาะ นะครับ เรามีความสุขได้นะครับอันนี้คือใจนะยอมรับใจเขาเจ้าอีหลีเพราะมันมองอะไรไม่เห็นเลยไม่ใช่แค่ว่า เป็นคติเด้ไม่ใช่แค่ว่ามองอนาคตไม่เห็นนะแต่มันมองทุกสิ่งทุกอย่าง บนโลกใบนี้ไม่เห็นเลยจังซี่ เขาเจ้าใช้ชีวิต ได้จั่งใด อันนี้ก็ขอส่งกำลังใจผ่านกันไปนะครับพี่น้อง มาเว้าถึง เรื่องงานบัดนี้ครับ มาพูดถึงเรื่องงานกันหน่อย มื้อนี้ นะครับ <laughs> ยังหัวเราะคลิปพอแหลมอยู่ วันนี้ทำการแสดง วังหันบ่มีคืนเสยโลเคชั่นดีนะครับ พี่น้องแฟนๆครับมื้อนี้ครับ โลเคชั่นดีมากตั้งอยู่บนเนินเลย ตั้งอยู่บนเนินเลยนะครับวันนี้ครับ บ้านหนองผักแว่นพี่น้องมากกันหลายๆครับตำบลขนงพระครับอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชนั่นเองนะครับไม่ไกลจากถนนหมายเลข2นะครับเลี้ยวมานิดเดียวนะครับก่อนขึ้น M4 เฮายูเทิร์นเลยถ้าสมมุติขาออกจากกรุงเทพครับยูเทิร์นเลยนะครับบ่แม่นเลี้ยวซ้ายไปได้กันขี่ตรงไปนี่มันจะขึ้นเอ้ยไม่ใช่ M4 M6 นะครับมันจะขึ้น M6 นะครับฉะนั้นก็ มาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกันได้ครับ เพราะว่ามื้ออื่นก็สิไป ลงไปทางขอนแก่นแล้ว นะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ สำหรับกลุ่มปิดด้วยพี่น้อง8 9 10เนาะ กลุ่มปิด ชุดแรก 8 9 10 รับเชิญเวียงนฤมล และกะหมวดหม่ำนะครับสิมาเสิร์ฟสองสลองความสุขนะครับให้ด้านหน้าเวทีและกระทั่งลำเพลินออนไลน์นะครับทักไปได้สาวน้อยเป็นแพงแฟนเพจสำหรับ3มื้อนี่8 9 10นี่299นะครับ ราคาน่ารักน่ารักมานะ299แล้วก็ สิ่งที่สำคัญมานี่พี่น้องตั้งหน้าตั้งตารอคอยอยู่ในกลุ่มตอนนี้กันหลายครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเพิ่น ทักไปไว้โลดนะครับสาวน้อยเป็นแฟนเพจนั่นแหละเดี๋ยวแอดมินเพิ่นสิไล่นะครับไล่ตอบนะครับแล้วก็ไล่ดึงเข้ากลุ่ม นะครับ ของน้องนุ่นเนตรชนกครับหรือที่นุ่นดำดงนะครับมีความพิเศษคือว่าลิเก จะมาแสดง ลำเรื่อง นะครับแล้วน้องนุ่นเนี่ยจะได้รับบทอีหยังนะครับมันก็น่าสนใจเด้เพราะว่าลิเกเขาเจ้าก็สิเป็นการแสดงอีกแขนงหนึ่ง ของ ภาคกลาง แล้วเพิ่นสิลำมาจังใดเนี่ยแล้วก็มีพ่อโจ มีน้องอุ๋งอิง นะครับสิลำเรื่องใด3คนนี้นะครับ3ตัวละครนี้ ถึงจะได้รับบทเป็น เขาเอ่นว่าตัวละครเอกตัวละครเด่น น่าติดตามครับบอกเลยครับ ดีบ่ดี สอดแจ้งพุ่นละ วันที่26ครับสำหรับ ของน้องนุ่นนะครับก็อย่าลืม เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกันนะครับ แล้วก็วันที่29เนาะนะครับ29 30ถือว่า2มื้อเลยล่ะ นะครับวันปิดฤดูกาลนะครับพ่อโจกสีมีการแจกไข่ไก่ครับ 100,000 ฟอง พร้อมรับเชิญ จินตลาพูนลาภครับพี่แม่มณีวัน เหล่ากะพี่ เพชรสารัตน์ครับบนเวทีสาวน้อยเป็นแพงและมีการนะครับโชว์แสงสีเสียงของทั้งสองวงนั่นก็คือสาวน้อยเป็นแพงและก็สาวน้อยลำเพลินโชว์ซึ่งจะเปิดฤดูกาล วันที่31สิงหานี้ นะครับก็ขอบพระคุณทุกกำลังใจพบกันในคลิปใหม่ครับพี่น้องครับอย่าลืมนะครับมื้ออื่นนะครับผู้ใดอยากไปถ่ายรูปไปกันได้เลยนะครับขอบพระคุณครับ